คำถามต่อมา เขาถามจากคลิปหุ้นสีเขียวนะครับ ตลาดโตแรงรับยุค
อืม
Cyber Security
ครับ
เขาอ้างอิงเซียนท่านหนึ่งที่ดังมากเลยช่วงนี้
ครับ ครับ
ไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน เพราะไม่รู้
ครับ
อ้างถูกหรือเปล่า เขาบอกว่าเขาเซียนท่านแนะนำว่าถ้าหุ้นลงจากราคาที่เราเข้าซื้อ แปดเปอร์เซ็นต์ ให้คัดทันที
ครับ
ซึ่งขัดกับแนวคิดของ วี ไอ ซึ่งเซียนท่านนี้เข้าใจว่าเป็นแนว วี ไอ ด้วยนะ
ครับ
ซึ่งขัดกับแนวคิดของ วี ไอ ที่ว่ายิ่งหุ้นลงยิ่งควรเข้าซื้อ
ครับ
ขอคำชี้แนะเรื่องนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับ ก็เป็นน่าสนใจมากๆนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่า การลงทุนเป็นเรื่องปัจเจกบุคคล คือของใครของมัน แต่ละคนนะครับ จะมีแนวทางไอเดียในการลงทุนที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง โดยสิ้นเชิง ย้ำโดยสิ้นเชิงนะครับ ซึ่งพี่เข้าใจนะ พอเราฟังเยอะนะ เราจะเห็น เราจะเริ่มเห็นสิ่งที่มันแตกต่างกันนะ พอเราฟังเยอะ เราจะเริ่มเห็นสิ่งที่แตกต่างกันนะครับ แล้วมันจะเกิดความสับสนครับเบิร์ต อ่า ว่า เอ๊ะ สรุปมันยังไงกันแน่ นะ สรุปมันยังไงกันแน่นะครับ
อืม
พี่แชร์เรื่องนึงนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับหุ้น ไม่เกี่ยวกับการลงทุน แต่เป็น เป็นเรื่องนึงที่พี่เจอในชีวิตจริงนะ ตอนนี้พี่ทำธุรกิจอยู่นะ แล้วพี่ก็รู้สึกว่าพี่ก็ พี่ก็เก็ตอะนะ ตกผลึกตัวเองเหมือนกัน ว่าคนเรามัน มันคือความแตกต่างนะ เคสนี้คืออย่างงี้
ครับ
ตอนนั้นพี่ทำธุรกิจอยู่ แล้วพี่ก็มีความกังวลมากเลยเบิร์ต เรื่องพนักงาน พนักงานตัวเองอะที่บริษัทนะครับ ว่าแบบ เอ๊ะ เราควรจะทำไงกับเขาดี ไม่รู้จะทำยังไงอะนะ คือ เอ่อ เขามาทำงานกับเรา แล้วเขาก็อาจจะทำงานได้ ได้ ได้ไม่ตามเป้าแล้วกัน ที่เราคิดไว้ ที่เราตั้งใจเอาไว้ อ่า เราคิดว่าเราทำไงดีวะ
อืม
แต่เขาเป็นคนดีมากเลยเบิร์ต น้องเขาเป็นคนน่ารัก
อืม
คนดีมากๆ เรารู้สึกว่าเราทำไงวะ จะให้เขาออก เราก็รู้สึกผิดมากเลย แล้วเขาเป็นน้องที่ดีมากเลย จะให้เขาอยู่งานมันก็ไม่ได้เลย เนี่ยมันแบบ มันจะเกิดความรู้สึกแบบนี้นะ สำหรับผู้ ผู้ประกอบการหลายท่านแล้วกันนะครับ พี่ก็เป็นนะครับ
อืม
ทีนี้พี่ก็ไปขอคำแนะนำ เออ จากรุ่นพี่ อ่า ขอไม่เอ่ยนามนะครับ นะ แต่พี่เคารพทั้งสองท่านนะครับ ก็เก่งมากทั้งสองท่าน เก่งสุดๆ อ่า เก่งสุดๆ อยู่ในธุรกิจเดียวกัน มี มี <coughs> บอกว่าไงดีวะ มียอดขายแล้วกัน หลักพันล้าน อ่า
อืม
คือ success แน่นอน หลักหลายพันด้วยนะ หลากหลายพันจนเป็นหมื่นล้านแล้วตอนนี้นะ เป็นหมื่นล้านแล้ว ก็เก่งมากทั้งคู่นะนะครับ ก็ถามนะ ทั้งสองท่านเลย อ่า ทั้งสองท่านเลย คำตอบที่ได้เจ๋งมาก ทำให้พี่ตกผลึกเลยเบิร์ต
อืม
คำตอบท่านแรกบอกว่า อ๋อ ตั้งแต่ผมเปิดธุรกิจมา ไม่เคยเอาพนักงานออกเลยแม้แต่คนเดียว
อืม
คนแรก บอก โอ้โห แล้ว แล้วมัน พี่ทำยังไง เขาบอกว่า ถ้า ถ้าเรา ถ้าพนักงานทำงานไม่ดี ความผิดอยู่ที่เรา เออมีพี่ท่านแรกบอกแบบนี้
อืม
ความผิดอยู่ที่เรา เพราะเราเนี่ย เอ่อ ไม่ได้ put the right man on the right job เอ
อืม
อ คือเราควรต้องวางเขาอยู่ในจุดที่เขาเหมาะสม อา เราสอนงานไม่ดี อะไรอย่างเงี้ยนะ ความผิดอยู่ที่เรา ไม่เคยไล่พนักงานออกเลยแม้แต่คนเดียว เฮ้ย พี่แบบ โอ้โฮ ว้าวเลยพี่ ว้าวเลยพี่ เออ ประมาณนี้
เออ
ถามคนที่สองต่อ สองคนนี้ที่เจ๋งกว่านะ สองคนนี้เป็นเพื่อนสนิทกัน อยู่ในธุรกิจเดียวกัน
<chuckles>
โคตรเจ๋ง
เออ
contrast สุดๆ พี่คนหนึ่งบอกว่า อ๋อ ถ้าใครทำงานไม่ได้นะ พี่ไล่ออกอย่างเดียวครับ
<laughs> เออ
Contrast เปล่า
เออ
สุดขั้ว สุดขั้วเลย แล้วแบบ คิดอยู่ในใจ เพื่อนสนิทกัน คนละแนวทางเลย
<laughs>
เลยแต่ success เหมือนกัน
เออ
success เท่ากัน
เออ
เออ อยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกัน เป็นเบอร์หนึ่งทั้งคู่ คือแบบ เออ มัน มันมีหลาย segment นะ คนละ segment ประมาณนี้นะครับ คนละ segment กัน แต่เป็นเบอร์หนึ่งทั้งคู่เนี่ย พี่เลยตกผลึกเลยว่า แปลว่าอะไรเบิร์ต มันแปลว่า เราควรเป็นตัวเราอะ
อืม
แต่ละคนเนี่ย มันมีแนวทางอะ ตัวของตัวเองอะว่าเราชอบแบบนี้ เราถนัดแบบนี้ ถ้าแบบนี้เราทำแล้วเรา success นึกออกไหม อ่า
อืม
กลับมาที่หุ้น บางคนก็อาจจะทำแบบนั้น แล้วเขา success อ่า
อืม
เขาก็ แล้วเขาสบายใจแบบนั้น เขาไม่สบายใจที่จะมีหุ้นติดลบเยอะๆ เหมือนเวลาขาดทุนเยอะๆ ก็เป็น เป็นแนวเขาอะ ซึ่งเขาทำแล้วเขา success เขาสบายใจ นึกออกไหม ส่วน <clears throat> เวียหลายๆท่าน หลายๆท่านแล้วกันนะ หลายๆท่านเนี่ย รู้สึกว่าการที่บริษัทติดลบเยอะๆเนี่ย ก็เป็นปัญหาชั่วคราว นะ ถ้ามันเป็นปัญหาชั่วคราวนะ เขาก็มีการซื้อช้อนเพิ่ม แล้วเขาก็ success เหมือนกัน คำถามคือแล้วแบบไหนถูกล่ะ เห็นไหม
อืม
ว่ามันไม่มีอะไรถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเบิร์ต ทุกวิธีมันถูกหมด ถ้าเราทำแล้ว เราเข้าใจมันว่าเราทำอะไรอยู่ ถ้าเราทำแล้ว <clears throat> เรา เราสบายใจกับมัน นึกออกไหม นะ ประเด็นจริงๆนะครับ พี่บอกว่า พี่บอกแบบนี้ ปัญหาของนักลงทุนมือใหม่ เราพยายามหาวิธี ซึ่งอันเนี้ยไม่ได้ถูกต้องนะ
อืม
มันไม่มีอยู่จริงหรอก ที่จะบอกเมื่อกี้ นี่คือวิธีไง แปดเปอร์เซ็นต์ คัดไหม หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่คัด มันอันไหนคือวิธีไหนที่ถูกต้อง
อืม
มันไม่มีวิธีที่อยู่ที่ดีที่สุดครับ ไม่มีครับ สิ่งที่สำคัญของ วี ไอ คือแนวคิดต่างหาก
อืม
ว่า <clears throat> แนวคิดในการลงทุนของ วี ไอ ทุกคนเหมือนกันหมด คือซื้อหุ้นดีราคาถูก
อืม
แนวคิดมีอยู่แค่นี้ ถือยาวอ่ะมีสามข้อ มีแค่สามข้อ นอกนั้นเนี่ยรายละเอียดปลีกย่อยในแต่ละอย่างเนี่ย มันแล้วแต่ความ แล้วแต่คนละ เราพอใจสิ่งนี้ เราไม่พอใจสิ่งนี้ เรารับสิ่งนี้ได้ เรารับสิ่งนี้ไม่ได้ พี่ก็เป็นครับเบิร์ต พี่ก็เป็นครับ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นบางเรื่องแล้วกันนะที่แตกต่างกันนะ สิ่งที่สำคัญอีกข้อหนึ่งคือเรื่องการขายหุ้นเบิร์ตอันเนี้ยลูกศิษย์จะเจอกันเยอะมากว่าอาจารย์ขายเมื่อไหร่อ่ะซื้อรู้แล้วตอนเนี้ยขายเมื่อไหร่อ่าอันเนี้ยแต่ละคนก็ไม่เหมือนไม่เหมือนกันอีกเบิร์ตบางคนบอกว่า <clears throat> เนี่ยนะราคาหุ้นนะถือไว้แล้วราคาหุ้น
อืม ครับ
overprice แบบสุดกูเลยเบิร์ตสุดกูเลย
อืม
ก็ไม่ขายเพราะคิดว่าเอ้ยก็อนาคตจะมีอีกยาวไกลอ่านะครับก็ไม่ขายถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิดเพราะอนาคตก็ยังยาวจริงๆเห็นไหมก็ไม่ผิดแต่พี่ทำไม่ได้แต่พี่ทำไม่ได้พี่รู้สึกว่า
ครับ
<clears throat> มันไม่มันไม่สมเหตุสมผลราคาหุ้นไม่ควรจะ overprice กับ fair price มากๆในระดับแบบ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เงี้ยมันไม่ควรอ่ะเช่น fair price เราคิดว่าสิบบาทแต่ราคาหุ้นขึ้นไปสิบห้าบาทมุมมองพี่พี่คิดว่ามันไม่เหมาะสมมันไม่สมเหตุสมผลพี่เชื่อว่าเราไม่รู้ว่าช้างขึ้นไปอยู่บนยอดไม้ได้ยังไงแต่วันหนึ่งช้างต้องตกลงมายังสู่พื้นดินตามแรงโน้มถ่วงของโลกพี่เชื่อแบบนี้ดังนั้นพี่จึงไม่ถือหุ้นค้างไว้เมื่อราคาหุ้น
อืม ครับ
overprice มากๆพี่ขายหุ้นเสมอ
อืม
นะเห็นไหมมันเห็นไหมว่าหลักการมันมันไม่มีหรอกวิธีที่แบบต้องขายเมื่อ fair price เท่านั้นก็ไม่จริงก็ไม่จริงมันแล้วแต่คนแล้วแต่ท่าว่าเราถนัดท่าไหนนะนึกออกไหม
อืม
เป็นคนที่ overprice แล้วก็ไม่ขายเนี่ยก็มีโอกาสได้หุ้นสิบเด้งยี่สิบเด้งนึกออกปะแต่พี่เนี่ยก็จะไม่มีโอกาสได้แบบนั้นเพราะว่าถ้ามันหุ้นมันชอบ
อืม
overprice อ่ะพี่ก็ชอบขายพี่ก็ได้กำไรแบบเด้งสองเด้งสามเด้งอยู่อย่างเงี้ยเด้งสองเด้งสามเด้งอยู่อย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็อาจจะทีทีอ่าทีทีกว่าแต่คนที่ถือยาวกว่าก็จะได้ถือหุ้นได้ยาวกว่าอ่าสิบเด้งแต่อาจจะสามปีห้าปีนึกออกไหมอ่าก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนึกออกไหมเห็นไหมมันไม่มีผิดไม่มีถูกครับเบิร์ต
อืม
มันขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยชอบท่าไหนพี่เนี่ยเป็นคนที่ไม่สบายใจเวลาที่แบบราคาหุ้นมัน overprice มากๆไม่สบายใจนอนไม่หลับเบิร์ตเออนอนไม่หลับรู้สึกว่าเรากังวลนะว่าโอ้โหแม่งแล้วเราต้องแบบอยู่บนยอดดอยอันเหน็บหนาวแล้วแล้วยังไงต่ออะไรเงี้ยก็งั้นก็ขายมันซะสิเพื่อความสบายใจเห็นปะคือมันไม่มีหรอกเออมันไม่มีหรอกว่าสุดท้ายเราเข้าใจ
อืม
valuation จริงหรือเปล่าสุดท้ายสิ่งที่คุณต้อง find out จริงๆไม่ใช่ detail พวกนั้นแต่คือคุณเข้าใจ valuation จริงหรือเปล่าคุณมองเห็น
ครับ
fair price ชัดจริงหรือเปล่าคุณเข้าใจคุณภาพธุรกิจขาดจริงหรือเปล่าตรงนี้ต่างหากที่เราต้องเน้นอืม
อืม
อืมเวียทุกคนแม่นพวกนี้หมดแม่นว่า <coughs> คุณภาพเป๊ะราคาเป๊ะราคาอาจจะไม่เป๊ะอ่ะราคาหยาบๆได้แต่คุณภาพต้องเป๊ะเราโฟกัสดีกว่าครับ
เออ อืม นะ หลายคนน่าจะอยากรู้ว่า แล้วสรุปพี่เลือกแนวทางไหนกับลูกน้องอะ <chuckles>
อ๋อพี่เลือก <coughs> เดินออกมาจากบริษัทครับเบิร์ต
<laughs> <chuckles>
อย่างทุกวันนี้นี่เอง
เออ
ครับ
<chuckles>
<clears throat> เดินมาหลายปีแล้วครับ สี่ สี่ห้า ปีแล้ว
<chuckles> เออ ๆ ได้ ๆ ช็อตนี้ได้ <chuckles>
เออ ได้ครับ สุดครับ อันนี้สุด <chuckles> คิดว่าเราต่างหากครับที่ไม่สุดกับ <chuckles> กับ กับระบบ ตัวเราเนี่ยแหละคือปัญหาครับ
<chuckles> อา โอเค อา